สวัสดี สวัสดี สวีดัสนะ มากินข้าวเที่ยงกันตอนบ่าย 2 ทุกคน เพราะว่าบ่หิวนะ บ่หิวแล้วเพิ่งสั่งมานี่ เนี่ย เป็นข้าวกะเพราไข่ดาว เนี่ย 35,000 กีบเนาะ 35,000 กีบ หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ <coughs> 40 บาท <coughs> 40 บาท 40 บาท เนี่ย เนื้อ อันนี้ไข่ดาว 40 บาทเด้อ ก็นะ ให้ดู เต็มถ้วยเบ้อเริ่มเลยเนี่ย ใครบอกว่าอาหารที่ลาวแพง ใครบอกทุกคน ใครบอก อันนี้คือร้านกับข้าวข้างทางที่ไม่ใช่เจ้าดังนะ ขายทั่วไป ที่ไม่มีใครรีวงรีวิวกันอะ มีน้ำซุปให้ด้วย มีน้ำซุปให้ด้วยทุกคนเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้แกะ ไม่ชอบซดเท่าไหร่ก็เลยไม่แกะ นี่ชาเขียว ชาเขียวนี่ก็ 25,000 25,000 25,000 ก็เท่ากับ 30 บาท 30 หรือ 25 บาทนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นไล่เป็นเงินบาทมันจะเศษนะ มีน้ำซุปให้ด้วย ว่าไปแกะน้ำซุปซดดีกว่า มันจะแค้นแค้นเลย ร้านอยู่ใกล้ๆ ร้านนี่แหละ โทรให้เขามาส่งให้ โทรให้เขามาส่งให้ ล้างก่อนนะ เดี๋ยวกลัวแมงสาบไต่ แมงสาบไต่ถ้วยไต่ชาม เพราะว่ายังไม่มีตู้มาใส่ถ้วยใส่ชามเลย กลัวแมงสาบไต่ โอ้โห ได้เต็มถ้วยเลย อ่ะ น้ำซุปมาแล้ว น้ำชาเขียวมาแล้ว มากินคน อันนี้คือกะเพราหมู กะเพราหมู ตอนนี้กินอาหารไทย กะเพราหมู พวกนี้จัดเป็นอาหารไทย ไม่ใช่อาหารลาวอันนี้ กะเพราหมู พวกผัดพวกคั่วเนี่ย ส่วนมากเป็นอาหารไทย อาหารลาวจะมีแกงอ่อม แกงอ่อม ปิ้งจี่ นั่นเป็นอาหารลาว เอาะหลาม เอาะหลามก็ทางเหนือ เดี๋ยวนี้อะไรมันก็ไปมั่วกันหมดแหละ ไม่ต้องมาเคนกันเด้อทุกคนเด้อ ทำทันก็ อะไรทำขายได้ก็ขายกันไปเนาะทุกคนเนาะ ไม่ต้องมาเคนกันหรอก เห็นเป็นดราม่ากันอยู่ในติ๊กต็อก จะดราม่าทำไมอาหาร คนไหนทำได้ก็ทำขายกันไปเถอะ จะมาของชาตินี้ จะมาของชาตินั้น ชาติหน้าจะได้กินไหมล่ะ ถ้าจะสงวนลิขสิทธิ์ขนาดนั้น เขาคงไม่ขายแฟรนไชส์ให้มาขายกันทั่วโลกหรอกเนาะ แม่นบ่ ขนาดพิซซงพิซซ่า โดนงโดนัทอะไรยังขายแฟรนไชส์กันอึกทึกเลย ยังขายข้ามโลกขายทวีปกัน อันนี้เขาทำลงเฟซลงอะไรหน่อย โอ้โห ของนั้นของนี้ ดราม่ากัน ดราม่าทำไม แค่อาหาร ถามว่าคุณทำอร่อยไหม แค่นั้นพอ ถ้าถามว่าสู้ต้นตำรับได้ไหม ก็ไม่สู้อ่ะ แต่คนลาว แต่ว่าอย่าลืมนะ แต่ละภาคอะ เขากินคนละรสกันอะ อาหารไทยก็จริง แต่ถ้ามาผัดที่ประเทศลาว เขาก็กินแบบรสชาติที่คนลาวกินกันอะนะ รสชาติที่คนลาวกินกันก็คือนัว นัวนำ เผ็ดตาม หวานทีหลัง หวานทีหลัง คือไม่เน้นหวานอะ คือลาวเขาจะไม่เน้นหวานกัน วันนี้ยังไม่มีลูกค้าสักคนเลย มาสาย วันนี้มาสาย มาสายเพราะว่าไปซื้ออาหารให้ลูกสาว คนลาวจะไม่ชอบหวาน จะไม่ชอบมันเยอะ และจะไม่ชอบแบบเปรี้ยวๆ อ่ะ จะไม่ชอบแบบเปรี้ยวอยู่ แต่ก็เปรี้ยวนิดหนึ่ง ว่าข้าวเหี่ยจากปาก ตัวละ เคยไปซื้อต้มส้มตำอยู่ร้านหนึ่ง แล้วบอกว่าไม่ต้องหวานมาก ไม่ต้องหวานมาก เขาถามเราว่าเปรี้ยวไหม เราก็เลยตอบไปว่า เออ เปรี้ยวอยู่ แต่เขาตำมาให้เราอะ รู้ไหม เปรี้ยวจะเข็ดฟัน โอ้ มันก็เกินไป คือที่ลาวจะกินอาหารที่ว่า เด็กกินได้ด้วยอะ เด็กกินกับผู้ใหญ่ได้ด้วยอะ คือมันจะไม่เผ็ดมาก แต่ถ้าคนที่ชอบเผ็ดเขาก็จะสั่งเผ็ดๆ อยู่แล้ว เหมือนเรานี่ไม่เผ็ดมาก เราก็บอกว่าไม่เผ็ด แต่เนี่ย ข้าวเขาอยากจะแหลวนิดนึงนะ เขาขี้เกียจอันนี้ เขาขี้เกียจหุงข้าวหลายรอบ เขาก็เลยหุงเอารอบเดียว ผมจริงนะ ถ้าแหลวแบบนี้อะ เอามาทำข้าวผัดมันไม่ได้ เละแน่ หมดเฉย จานเบ้อเริ่ม <laughs> 2 โมง 2 โมงกินข้าวเที่ยง ขออภัยด้วยนะ เม็ดข้าวหล่น เม็ดข้าวหล่นจากปาก เพราะว่าเนี่ย ขากรรไกรเรามันไม่สนิท มันไม่เที่ยง เคี้ยวข้าว เม็ดข้าวจะเหี่ย น้ำซดก็พอดีนัว ไม่เค็ม ทำอะไรก็ตามอ่ะ ทำอาหารอ่ะ ห้ามเค็มเด็ดขาด มันเค็มอ่ะ มันแก้ยาก ถ้ามันจางอ่ะ ถ้ามันจางเราเพิ่มได้ ถ้ามันเค็มน่ะแก้ยากอ่ะทุกคน ใครที่ชอบ ใครที่ทำอาหารขายอ่ะ ทำจางไว้ก่อนเลย อย่าไปทำเค็ม อิ่มละ กินข้าวตอน 2 โมง เขามาส่งให้เขายังถามเลย ทำไมกินข้าวอ่ะ กินข้าวสายยัง <laughs> เราก็ถามว่าทำไมกินข้าว เป็นหยังคือกินข้าวสวยแท้ เราก็เลยว่า ยังไม่หิวอ่ะ ต่อด้วยชาเขียว ไม่หวานมาก โอเค ชาเขียวเราชอบไม่หวานมาก กินแล้วก็นอนไม่หลับ <laughs> กินแบบขมๆ มานอนไม่หลับนะ วันนี้หมดไป 60 พัน เกือบ 100 บาท สองอย่างเนี้ย เดี๋ยวนี้ 100 บาท 65,000 กีบแล้วนะ เงินบาทเริ่มลงแล้วนะ อัตราแลกเปลี่ยนเริ่มลดแล้ว แต่ก่อนอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 100 บาทต่อ 70,000 กีบ หรือ 70,000 กีบอะ เดี๋ยวนี้เหลือแค่ 60,000 กับ 5,000 กีบ ลดลงไปแล้ว ลดลงไปตั้ง 15,000 นะ แล้วช่วงนี้ก็ พี่น้องชาวไทยจะมาเที่ยวก็ให้รีบมาเด้อ <laughs> เดี๋ยวเงินมันจะลด ลด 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 ลดลงไป ช่วงนี้ ช่วงที่เงินบาทขึ้นคือคนไทยมาเที่ยวได้กำไร ได้กำไรนะ เบียร์ก็ถือว่าถูกนะ เบียร์ เหล้าเบียร์ถือว่าถูก สำหรับคนที่มีเงินมาแลกเปลี่ยนแล้วสูงอะ ถือว่าถูก แต่ถ้ามาเทียบกับคนลาวที่ซื้อกินในลาวเองน่ะ แพง แพง แต่ก่อนข้าวผัดเนี่ย จานหนึ่งมีแค่ 20 30 บาทเอง เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาถึง 40 40 50 บางที่ที่เป็นร้านดังๆ ก็เกือบ 100 บาท ร้านดังๆ นะ ที่เขาจัดร้านหรูๆ เป็นเหมือนคาฟงคาเฟ่อะไรนั่นน่ะ มันก็จะแพง แต่ถ้าเป็นร้านแบบเหมือนห้องเช่าแบบเราเนี่ย เหมือนร้านสวยๆ แบบเราเนี่ย ก็ราคาประมาณนี้ ก็พอกินอยู่ เพราะเยอะนะ ให้เยอะ ที่ลาวให้เยอะ เพราะคนลาวกินเยอะ ถ้าขายในราคานี้แล้วให้น้อยเนี่ย คนลาวไม่ไปกิน แต่ถ้าขายในราคานี้ให้เยอะ เขาก็โอเคอยู่ ราคาแพงแต่ให้เยอะและอร่อย เขาไม่ว่า สำหรับคนลาวนะ สำหรับคนลาวนะ แต่ถ้าถามว่าที่ลาวน่ะ ในร้านต่างๆ อ่ะ มีราคานักท่องเที่ยวกับคนลาวไหม เราตอบได้เลยว่าไม่ ราคาเดียวกันกับที่คนลาวกินนั่นแหละ ก็มี ไม่อยากจะเอ่ยนะ แต่ก็ต้องได้เอ่ยนะ เพื่อนขอไว้อย่าไปพูดพาดพิงถึงคนอื่น แต่มันก็อยากจะพูดนะ มันมี เขามาทำยูทูบที่ประเทศลาวเยอะ เพราะว่าทำแล้วมันยอดมันขึ้น เพราะที่ลาวก็มีอะไรแปลกๆ ที่คนไม่เคยเห็นกันเยอะ เขาก็มาทำ มาทำแล้วก็มีหลายท่านอยู่ ที่ว่าอาหารลาวแพง อาหารลาวแพง แต่คนที่เข้ามาฟังอ่ะ เขาไม่ได้เข้าใจว่ามันแพงเพราะร้านหรู มันแพงเพราะไปแบบร้านที่เขาตกแต่งหรือไปที่สถานท่องเที่ยว แต่เขาอะเข้าใจว่าร้านที่ลาวอ่ะ คิดราคานักท่องเที่ยวอีกราคาหนึ่ง คนลาวอีกราคาหนึ่ง คือในคลิปอ่ะ เขาไม่บอกละเอียด เขาบอกแค่ว่าอาหารที่ลาวอ่ะ มันแพงนะ ไม่ได้ถูกอย่างที่คิดนะ นะ แล้วคนน่ะ มันตีความหมายไปเอง ว่าเขาคิดคนละราคา ดูในเมนูเลย เมนูอันเดียวกัน เพราะที่ลาวนะเขาขี้เกียจจะไปพิมพ์เมนูมาสองสามเมนูนะ แต่ที่สถานที่ท่องเที่ยว อันนี้เราก็ไม่รู้ เพราะเราก็ไม่เคยไปสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบเป็นดังๆ น่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ที่เรารู้มาคือในแขวงต่างๆ ที่ไม่ใช่ว่าดังดังมากๆ อะไรน่ะ ราคาเดียวกันหมด ไม่มีราคานักท่องเที่ยวนะ แต่ต่างจากประเทศอื่นที่เราเคยไปนะ ประเทศอื่นที่เราเคยไป มีราคานักท่องเที่ยวและราคาคนในประเทศ อาหารนะ อาหารนะ ไม่ใช่อย่างอื่น อาหารนะ ค่าคงค่าเข้านี่มี มีค่าเข้าสถานที่นะมี สำหรับคนลาวและคนต่างประเทศมี แต่ราคาอาหารนะส่วนมากจะราคาเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ เวลาลงคลิปลงอะไรก็ให้มันละเอียดหน่อย อย่าได้ปรักปรำใส่ร้ายกันเลยเนาะ บางคนก็อยากได้ยอดซับ ยอดผู้ติดตาม ยอดผู้กดไลค์ ยอดผู้มากดดูกดฟัง เพราะว่าพูดแบบนี้แล้วมันก็จะรอฟังจนจบไง อยากได้ยอดจนเกินไป คิดถึงคนอื่นเขาบ้าง คิดถึงแม่ค้าชาวขายเขาบ้างเนาะ อย่าได้ทำแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ก็มาพูดให้เข้าใจเนาะ ถ้าคุณไม่แน่ใจนะ ขอดูเมนูเขาเลย เพราะว่าที่ลาวอ่ะ การพิมพ์เมนูอาหารน่ะ แพง แพงนะ ค่าพิมพ์เมนูอาหารที่ลาวอ่ะ และส่วนมากคนลาวเขาจะไม่พิมพ์เมนูกันบ่อยๆ แต่มันจะมีช่วงที่เขาปรับขึ้นราคานะ เขาก็จะเอาแผ่นขาวๆ เนาะ แผ่นขาวๆ มาติดไว้ แผ่นขาวๆ มาติดไว้ตรงนี้เนาะ แผ่นขาวๆ มาติดไว้ตรงนี้ แล้วเขาก็จะเขียนราคาเพิ่ม ไม่ใช่ว่าเขาเห็นคุณมาแล้วเขาเอาไปติดแล้วเขาเขียนเพิ่มนะ อันนั้นคือการปรับราคาร้านเขา พวกเขาไม่อยากจะไปพิมพ์ราคาใหม่ ก็เห็นคนเอามาลงในติ๊กต็อกเป็นดราม่ากันอะ เขาไม่อยากไปพิมพ์เมนูใหม่ คือการพิมพ์เมนูใหม่ ทำเมนูอาหารใหม่น่ะ มันแพง และเขาไม่รับพิมพ์อันเดียวนะ ที่ลาวอ่ะ จะพิมพ์เป็น 10 เล่มขึ้นไปอ่ะ และส่วนมากร้านอาหารเขาแบบที่เป็นร้านไม่ใช่ว่าร้านที่ว่าเก็บสูงๆ เก็บแพงๆ แบบเนี้ย เขาก็จะไม่ไปพิมพ์ใหม่ แต่เขาจะมาแปะเอาเหมือนที่เราว่านั่นแหละ แปะเอาตรงราคาเก่า ราคาเก่า แปะเป็นสก๊อตสีขาวอะ แปะเอา แล้วเขาก็เขียนราคาเอา นั่นน่ะ ร้านไหนเขาก็ทำกัน ไม่ใช่ว่าเขาเห็นคุณมาปุ๊บ ไปเปลี่ยนราคาใหม่ แปะเขียนใหม่ ไม่ใช่ เพราะว่าเขาทำแบบนั้นกัน เขาไม่อยากจะไปพิมพ์ใหม่ เพราะฉะนั้นอย่าคิดไปเอง ถามก่อนก็ได้ ถามก่อนก็ได้ ไม่กล้าถามเจ้าของร้านก็ถามโต๊ะข้างๆ ก็ได้ ว่าสั่งราคาเดียวกันไหมอะ ถ้าบางคนน่ะ มันจิตตกถึงขนาดนั้นน่ะ มากินอาหารที่ต่างประเทศอะ ที่ประเทศลาวอะ จิตตกถึงขนาดนั้นน่ะ ก็ถามโต๊ะข้างๆ ก็ได้ แล้วก็แปลกจังเลย ทำไมว่าแพง คนลาวกินราคานี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ คนลาวจ่ายได้ แต่ต่างประเทศจ่ายไม่ได้ ก็น่าคิดอยู่นะ เงินต่างประเทศน่ะเป็นราคากว่าเงินลาว แต่คนลาวซื้อเงินลาวจ่ายเงินลาว คนลาวกินได้ แต่คนต่างประเทศมากินมีดราม่าว่าแพง สรุปว่าประเทศไหนยากจน ประเทศไหนไม่ยากจนกว่ากันเนี่ย งงเนาะ <coughs> ความหมายก็คือเขาคิดว่าเราฟันน่ะแหละ แต่เราไม่ได้ฟัน คนลาวก็กินราคานั้นนะ ค่ะ บ๊ายบายทุกคน เจอกันในคลิปหน้า